น้ำตกอลังตา สวนยางเขียวขจี มะเขือเทศพันธุ์ดี ถิ่นนี้คือบ้านแพง อำเภอบ้านแพงตั้งอยู่ทิศเหนือของจังหวัดนครพนม เป็นอำเภอชายแดน ห่างจากจังหวัดนครพนม 93 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 284.5 ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอศรีสงครามและอำเภอท่าอุเทน ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอนาทม ทิศตะวันออกติดต่อกับแขวงบริคำไซประเทศลาว อำเภอบ้านแพงแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 6 ตำบล 66 หมู่บ้าน ได้แก่ 1. บ้านแพง 14 หมู่บ้าน 2. ไผ่ล้อม 8 หมู่บ้าน 3. โพนทอง 10 หมู่บ้าน 4. หนองแวง 17 หมู่บ้าน 5. นางัว 11 หมู่บ้าน 6. นาเข 6 หมู่บ้าน อำเภอบ้านแพง ประชากรรวมทั้งสิ้น 35,362 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านแพง หรือกศน.อำเภอบ้านแพง ตั้งอยู่เลขที่ 299 หมู่ 5 ถนนสิงห์ชัยศรี ตำบลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม มีเนื้อที่ 1 งาน กศน.อำเภอบ้านแพง มีหน้าที่ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ขาดโอกาส พลาดโอกาส และด้อยโอกาส ซึ่งอยู่นอกระบบโรงเรียน และกำกับดูแลติดตามผลการดำเนินงานของกศน.ตำบล ในสังกัดทั้ง 6 แห่ง ภายใต้การบริหารงานโดย นางธิตาพร กิติศรีวรพันธ์ กศน.อำเภอบ้านแพงมีบุคลากรทั้งหมดจำนวน 15 คน ประกอบด้วย 1. ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 1 คน 2. ข้าราชการครูจำนวน 3 คน 3. พนักงานราชการครูอาสาสมัครกศน. จำนวน 1 คน 4. พนักงานราชการครูกศน. ตำบลจำนวน 6 คน 5. จ้างเหมาบริการครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 1 คน 6. จ้างเหมาบริการครูผู้สอนคนพิการจำนวน 2 คน 7. บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการจำนวน 1 คน กศน.อำเภอบ้านแพง มีกศน. ตำบล 6 แห่ง กระจายอยู่ทุกพื้นที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยของกศน. อำเภอบ้านแพง การดำเนินงานการจัดการการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของกศน.อำเภอบ้านแพง ประจำปีงบประมาณ 2565 ดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนทั้ง 3 ระดับในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 689 คน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 689 คน ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีความสามารถคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดร่วมกับผู้อื่น ผู้เรียนมีความสามารถในการสร้างสรรค์งาน ชิ้นงาน หรือนวัตกรรม ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สามารถเรียนผ่านระบบออนไลน์ และระบบช่วยเหลือดูแลผู้เรียน ผ่านทางเฟซบุ๊กแฟนเพจ ผู้เรียนมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านกีฬา กิจกรรมจิตอาสา ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน เป็นไปตามเกณฑ์ ตามแต่ละระดับชั้น โดยการประเมินวัดระดับความรู้หนังสือ ผู้จบความรู้ขั้นพื้นฐาน สามารถนำทักษะความรู้พื้นฐานที่ได้รับ ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพ และการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบท และความต้องการของผู้เรียน ชุมชน ท้องถิ่น มีการใช้สื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่น มีสื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีความรู้ความสามารถที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการวัดผลประเมินผลของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ ทักษะ และคุณธรรมเป็นไปตามเกณฑ์การจบหลักสูตร ผู้จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ หรือประยุกต์ใช้บนฐานค่านิยมร่วมของสังคม ผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้จนเห็นเป็นประจักษ์หรือตัวอย่างที่ดี เช่น การพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คุณภาพในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอบ้านแพง มีหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่มีคุณภาพ วิทยากรมีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ในการถ่ายทอดที่ตรงตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง มีสื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดทำฐานทำเนียบสื่อ แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการวัดและประเมินผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องทุกหลักสูตร มีการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องที่มีคุณภาพ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ผู้รับบริการความรู้มีทักษะหรือประสบการณ์ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ หรือกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีการกำหนดโครงการ หรือกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย อาทิเช่น โครงการห้องสมุดสัญจรเคลื่อนที่ โครงการส่งเสริมการศึกษาจังหวัดเคลื่อนที่ บ้านหนังสือชุมชน มีสื่อและนวัตกรรมที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ผู้รับบริการมีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย การบริหารจัดการของสถานศึกษา การบริหารจัดการของสถานศึกษาที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ร่วมกับบุคลากร กำหนดเป้าหมายการศึกษา วิสัยทัศน์ภารกิจ และอัตลักษณ์ของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และโครงการต่างๆ ตามนโยบาย ระบบประกันคุณภาพของสถานศึกษา สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดทำประกันคุณภาพสถานศึกษา โดยศึกษาและแต่งตั้งคณะทำงาน และพัฒนาระบบประกันคุณภาพ เพื่อศึกษาแนวคิด และรูปแบบการประกันคุณภาพ ให้สามารถปฏิบัติการอย่างมีประสิทธิภาพ นำผลประเมินคุณภาพภายในมาเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรให้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้บริการจัดการที่รวดเร็ว การกำกับนิเทศติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษา ในการวางแผนกำกับนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานจัดการศึกษาตามภารกิจของสถานศึกษา และรายงานผลการนิเทศต่อต้นสังกัด การปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษา ให้คำปรึกษา พิจารณาข้อเสนอแนะ และให้ความเห็นชอบปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย การส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่าย ให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สถานศึกษามีการชี้แจงความเข้าใจเกี่ยวกับพันธกิจ บทบาทหน้าที่ของสถานศึกษา ให้ภาคีเครือข่ายได้รับทราบ และมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา การส่งเสริมสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สถานศึกษาจัดทำโครงการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เช่น ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ กิจกรรมอาสาสมัคร กศน. มีการรายงานผลการนิเทศ สรุปโครงการทุกกิจกรรม การวิจัยเพื่อบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษามีการกำหนดแผน และแนวทางการดำเนินงาน การวิจัยของสถานศึกษา การดำเนินงานวิจัยอย่างง่าย มีการรายงานผลการวิจัย เสนอผลการวิจัยต่อคณะกรรมการสถานศึกษา มีการนำผลวิจัยไปใช้ปรับปรุงและพัฒนาการศึกษา บทสรุปสำหรับผู้บริหาร ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านแพง มีการจัดการศึกษาสามประเภท ประกอบด้วย การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย คณะกรรมการประเมินตนเองของสถานศึกษา ได้ดำเนินการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ตั้งแต่วันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2565 ซึ่งจากการประเมินคุณภาพจัดการศึกษาของสถานศึกษาสามารถสรุปได้ดังนี้ สถานศึกษามีผลการประเมินตนเองในภาพรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ 2.50 คะแนน และเมื่อพิจารณาผลการประเมินตนเองตามประเภทของการจัดการศึกษาของสถานศึกษาพบว่า 1. มาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษามีผลการประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ 93.20 คะแนน 2. มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง สถานศึกษามีผลการประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยม คะแนนรวมเท่ากับ 91 คะแนน 3. มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย สถานศึกษามีผลการประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยม คะแนนรวมเท่ากับ 93.30 คะแนน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านแพง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งๆ ขึ้นไป ขอขอบพระคุณครับ